คือปลาดินที่เขื่อนลำตะคองนะ จากเปิด เปิดเขื่อนวันแรกนะ วันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่พี่พี่เชษฐ์
น่าจะตันกว่าแหละ
น่าจะตันกว่านะวันนี้ตันกว่านะตัวตัวตัวที่ผมถือนี่คือสามกิโลนะคือช่วงเช้านะที่เขาได้มานะแต่อยู่ในลังส้มนี้ก็ ก็น่าจะเป็นตันแล้วนะ
ใช่เยอะอยู่
อ่าน่าจะเป็นตันแล้วนะนี่ผมให้ดูแค่บางส่วนนะส่วนแพของพี่ พี่เชษฐ์นะอยู่หน้าวัดเลยนะพี่
ครับหน้าวัดเขาน้อย
หน้าวัดเขาน้อยนะชื่อเต็มๆว่าอะไรนะพี่
เช่นหนูปลาซิ่ง
อ่าเชษหนูปลาซิ่งนะเดี๋ยวเราก็ให้ดูเรื่อยๆนะนี่ก็มาดูวิธีของเขาหาปลานะ ใหญ่มากนะครับปลานิลสามกิโลครับผมที่เขื่อนลำตะคองครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมหมู Only Thailand นะครับ วันนี้เราก็ไปดูการหาปลาอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมเพื่อนๆไปดูกันเลยครับผม
ก็เรือขึ้นมาแล้วนะพี่เนาะ ก็จะไปรับปลาแล้วนะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ก็คือแพปลาของพี่ พี่เชษนะ โอ้ช่วงนี้หาปลากันสนุกเลยแหละต้องบอกว่าหาปลากันสนุกเลย
เอาเอาเอาไล่เลยไล่เลย
อ๋อลงแล้วนะโอ้ไอ้นี่ได้ประมาณกี่โลล่ะพี่ประมาณ
สี่สิบ
สี่สิบกิโล
ครับผม
โอ้
รอบนี้สี่สิบ รอบแรกร้อย
นี่นะ วิธีของคนหาปลาจริงๆแล้วครับตอนนี้ โอ้ ของพี่ได้มากี่รอบแล้ววันนี้ สองรอบเนี่ย ไปละ นี่ครับปลาคือวิธีลงข่ายนะ
พี่ลงไม่ได้สักตัวเลย ลงไหนลงหลังไม่ได้สักตัวเลย
อะไรวะมันเป็นบางคนนี่เนี่ย
กลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละผมอะ
อืม วายละ
ป๋าขายมาใส่เครื่องเลยป๋าหัวหลักพิเศษ
โอ้โหนี่ฮะวิธีของคนหาปลานะ ไปแล้วเรื่อยๆอันนี้พี่ก็ลงไปอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่แสดงว่าเครื่องใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ลงทุนเนี่ย
<laughs> ลงทุนเครื่องใหม่เลยว่าของพี่ดิ
สองหมื่น
สองหมื่นนะเฉพาะเครื่องเรื่องทั้งทั้งลำเลย
ทั้งเรือทั้งเครื่องขายพร้อม
อ๋อ โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูตามพี่เชษไปเรื่อยๆนะ
มาเรียกแล้วมาเรียกแล้ว จบแล้ว
<laughs> อะไรเยอะเลยนะไอ้นี่รอบแรกหรือรอบสองเนี่ย
รอบแรกครับ
รอบแรกนะประมาณกี่โลเนี่ยประมาณได้ไหมเนี่ย
ประมาณหกเจ็ดสิบโลได้ครับ
โอ้โห
สดสดปลาลำตะคองพี่
ไม่น้อยเลยนะ ใช่ <laughs> เอาแล้วเราเฮ้ยเดี๋ยวได้เยอะนะ ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ถอยหลังนะถอยหลังนะ
โอ้
มาครับครับเดี๋ยวมา
ดูฮะสดๆเลยนะปลาลำตะคองดูเต็มเรือเลยนะ โอ้ไม่ธรรมดานะ
ถ่ายคนหาด้วยถ่ายคนหาด้วยถ่ายคนหาด้วย
<laughs> ได้เลย
นี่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 
<laughs> อ่านี่เลย
ครับเชิญชวนนะครับปลาลำตะคองครับของแท้จากชาวประม่งโดยตรงครับ
ใช อ่ามาหากระแพ
ชาวประมงพื้นบ้าน
อ่ามาหา
มาหาที่แผงปลาประเทศหนูปลาซิ่งนะครับ
อ่าหน้าวัดมีตรงไหนไหมตรงหน้าวัด
หน้าวัดมีครับหน้าวัดมีมีอยู่แผงด้วยครับหน้าวัดประเทศหนูปลาซิ่งครับฝากด้วย
อ่า เยี่ยมเลย <laughs> กดไลค์กดแชร์
ไงไงโปรโมทโปรโมทได้เป็นไง
อ่า นี่เนี่ยโปรโมท <laughs> โอ้โหเยอะจริงนะ มากๆเลย
ถ่ายรูปดิ เอาเอากล้องลงมาถ่ายดิ
ไปนะโอ้โห
โอ้หาว่านักป่า
นี่ก็คือแพปลาของพิเชษนะ โอ้ นี่ฮะแต่ละวันนะฮะของการหาปลานะ
อุ้ย ยิงมันไปอยู่มันมีตัวน้อยอยู่เดี๋ยวไปเรื่องมันเรื่อง ยิงมีตัวน้อยอยู่
<laughs> ทำไม
จะเผากิน
จะเผากินนะเอามีเยอะ
มันมีตัวน้อยอยู่
มีเยอะมีเยอะไม่เยอะไม่ต้องกลัว ดูกันเรื่อยๆนะครับวิธีหาปลา อ่านี่ก็ได้ปลาแล้วนะอ่า ครับก็ได้มาเรื่อยๆนะ โอ้โห โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่นะต้องบอกว่ารอบนี้แต่ไซส์ใหญ่เลยนะ
โอเคครับ
โอ้ไอ้นี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย
ครับผมเอาตามไป
กินเราด้วยกันด้วย
เดี๋ยวปลาไปให้แม่ทำข้าวดิ
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่ไม่เอาเอาตัวน้อย
อ้วนๆเลย
โอ้ ใหญ่มาก
อ้าวตลอดตั้งเลยไปไหนหมดอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไปอยู่ข้างบนหมดแล้ว
อ้าวตายแล้วคน ทำงานปลา
มีผมนี่แหละ เออ ไม่ไหลไม่ไหล
ล้างไม่พอไม่มีเลยเนี่ย
ปลาบ้านนะ
นี่ก็
โอ้ปลานะ
โอ้
ไม่ได้ให้เดี๋ยวไปซื้อ
ยนั่นไงหล่นเลย
เอาละดูฮะวิธีของคน มายกขึ้นรถแล้วเราต้องไปชั่งนะ
เดี๋ยวไปช่างทำแก่เดียวกันนี่แหละครับ
อ่า
เออเอาดิ
เอาอันนี้ยังไม่หมดคันนี้ยังไม่หมดเหรอ <laughs> ยังมีอีกเหรอ เออ เมื่อกี้ไปชั่งได้กี่กิโลนะ เก้าสิบกิโล
ร้อยดิ
ปาดไอ้นี่ก็ประมาณร้อยกิโลนะ
ร้อยพอดี
โอ้
เออเออร้อยแล้ว
ไม่ธรรมดานะต้องบอกว่าของของแกเนี่ย ร้อยกิโลเลยนะโอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะ อ่านะ เราก็ต้องเอาไปชั่งนะเพื่อนๆ
เอาดิพี่แดงเอาเลยเอากินนะพี่แดงโอ้โหของเรากลัวอะไร เอาไปกินอยากกินจับกินนั่นจะเลย
อ่าไม่ห่วงนะไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
กินไปเลยมีแรงกินก็กินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อีกอีกตะกร้าหนึ่งอ่ะ โอ้เพลินเลยนะต้องบอกว่าเพลินเลยนะ
ของใครร่วงลงของพี่แป๊ะเอาวางตรงนี้เลยของอันนี้
ก็มาอีกลำนะโอ้โห ดูกันไปเรื่อยๆนะ
ได้อยู่
โหนี่ก็ได้อยู่นะโอ้โห นี่ประมาณกิโลอ่ะเนี่ย
ประมาณสี่สิบห้าสิบห้าสิบโลได้
ประมาณ สี่สิบกิโล โอ้โห
นี่ตัวใหญ่เนาะ ไซส์ใหญ่อย่างนั้นเลย
โอ้ เยอะใหญ่นะ นี่ฮะ โอ้สุดๆนะ ต้องบอกว่าเปิดเขื่อนวันแรกเนาะช่วงกอบโกยนะ
ครับใช่ใช่ วันแรกวันแรก
วันแรกนะช่วงกอบโกยของคนหาปลานะ
เพิ่งจะติดนี่แหละครับครับ
เพิ่งจะติดเอาตอนคืนมันไม่ติดใช่ไหม
ครับผมไม่ได้ คืนไม่ได้
ตอนคืนไม่ติดนะ
เพิ่งติดตอนเช้า เช้าเนี่ย
อืมดูกันเรื่อยๆนะ วันนี้ได้มากี่รอบแล้วเนี่ย
นี่รอบเดียว
รอบแรก <laughs> อ่านี่รอบแรกนะ
รอบแรก
โอ้นี่รอบแรกนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะโอ้โหรอบแรกนะก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ ต้องบอกว่าเล่นแต่ปลาใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เล่นแต่ปลาใหญ่นะโอ้โหนี่นะ ไซส์สิบหกนะที่เกิดลำตะคองนะ
สี่
ดูกันยาวๆนะครับ นี่ฮะผมก็มาถ่ายดูวิถีของคนหาปลานะ ตรงนู้นนะฮะก็ไปเรื่อยๆนะดูเดี๋ยวเพื่อนๆชิวนะต้องบอกว่าในที่ลำตะคองนะวันนี้นะเรือนะเป็นร้อยๆลำเลยนะ ยังเยอะนะ โห ชิวนะ ดูกันเรื่อยๆนะ ไปนะฮะต้องบอกว่าขึ้นมาอีกรอบนะ ก็ได้อีกแล้วนะโอ้ ปาดไอ้นี่ประมาณกี่กิโลนี่ เกือบร้อยกิโลเลยนะ โอ้ไม่ธรรมดานะ หมานนะดูดูแล้วหมานนะเนี่ย โอ้โห โอ้ สุดๆเลยนะ ต้องบอกว่า เป็นร้อยกิโลเลยนะ เกือบเกือบร้อยกิโลนะ อืมสุดๆเลย มาแล้วอีกลำหนึ่ง โอ้
โอ้ สามสิบโลสามสิบโล
โอ้นี่ก็ได้แล้วนะ นี่โอ้
สามสิบโลสามสิบโล ลากมาพี่ลากมา
นี่ได้ประมาณเท่าไหร่สามสิบนะ
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบกิโล โน่นอ่ะ
ประมาณห้าสิบโล เออเดี๋ยววันหลังวันหลัง เดี๋ยวให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาโทรมาเนี่ย
อืม ไปดูนะฮะ มากันเรื่อยๆนะต้องบอกว่ามาเรื่อยๆนะเรือก็ไปหาปลาเรื่อยๆนะก็คือได้เรื่อยๆนะครับ โอ้สุดๆเลยนะที่เขื่อนลำตะคองนะครับไป ดูกันยาวๆนะฮะวันนี้เราพาไปดูที่เขาจับปลานะที่เขื่อนลำตะคอง ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนแล้วเมื่อกี้เขาจับปลามาได้มากี่โลอันนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอารถมาทอยใส่เอานะเพื่อนๆ <laughs> ปลาตก <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> เออ ไปไหมครับ
ไม่ไม่ไปครับผม
เออ ไปดูกันยาวๆนี่ก็เอาไปชั่งนะ โอ้วิธีของคนหาปลานะ ขึ้นจากท่าน้ำแล้วก็มาพักตรง อ่าแพอ่ามาจุดขายนะแล้วก็ขึ้นไปขายที่หน้าวัดอีกทีนึงนะครับผม ดูกันยาวๆครับวันนี้หมู Only Thailand จัดนำเสนอเลยนะ หาปลาโดดๆเลยนะ นี่ฮะวิถีของคนหาปลานะวันนี้เปิดเขื่อนวันแรกนะ เปิดเขื่อนวันแรกนะครับวันนี้
หน้าบ้านนะ หน้าบ้าน
ปลานะ
โอ้ย
เอาละดูฮะวิธีของคน ยกขึ้นรถเราต้องไปชั่งนะ
เอาไปช่างตัวแก่เดียวกันนี่นะครับ
เออ
เอาดิ
เอาอันนี้ยังไม่หมดนะคันนี้ยังไม่หมดเหรอ <laughs> ยังมีอีกเหรอ เออ เมื่อกี้ไปชั่งได้กี่กิโลนะ เก้าสิบกิโล
ร้อย
ปาดไอ้นี่ก็ประมาณร้อยกิโลนะ โอ้
ร้อยแล้ว
ไม่ธรรมดานะต้องบอกว่าของของแกเนี่ยร้อยกิโลเลยนะโอ้โห ถ้าธรรมดาที่ไหนล่ะ อ่านะ เราก็ต้องเอาไปชั่งนะเพื่อนๆ
เอาดิพี่แดงเอาเลยเอากินนะพี่แดงโอ้โหของเรากลัวอะไร เอาไปกินอยากกินจับกินนั่นเต็มเลย
อ่าไม่ห่วงนะไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
กินไปเลยมีแรงกินก็กินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตะกร้าหนึ่ง
อีกอีกตะกร้าหนึ่งนะ โอ้เพลินเลยนะต้องบอกว่าเพลินเลยนะ
ของใครร่วงลงของพี่แป๊ะเอาวางคืนนี้เลยของอันนี้
อ้าวชนะไอ้เล็กนี้น่ะได้สองตัว
อ่า
อ้าว
สี่โลแปด
อ๋อตัวนี้ก็สองโลสองโลนิดๆนะ
โอ้ไม่ถึงสี่โล
ไม่ถึงสี่กิโลนะสามกิโลครึ่งครึ่งนะ
สามครึ่ง
สามครึ่งนะปลานิลนะ
สามครึ่งครับ
สามครึ่งครับผมโอเคของลุงนะสามกิโลครึ่งนะ คือต้องบอกว่าลุงเขาหาปลามาจากลำตะคองนะก็ก็จะมาอ่าให้กับแพ พิเชษนะ ประมาณนี้ครับส่วนพิเชษก็แพก็อยู่ อยู่จุดนี้ส่วนแผงก็อยู่ตรงหน้าวัดนะฮะไปดูได้นะเพื่อนๆวันนี้เราจะเกาะติดตามเลยนะ อันนี้เขาตีเป็นปลาอะไรเนี่ยปลา
อันนี้เป็นปลาขาวครับ
ปลาขาวเนาะ ปลาขาวนี่ก็สองกิโล
สองสี่
สอง
ปลาขาวสองสี่
สองสี่นะปลาขาวนะครับ จากที่เอาขึ้นมาจากอ่าท่าน้ำนะก็จะขึ้นมาตรงหม่อนจุดพักของ แพของพิเชษนะ ก็คือจุดพักและจุดชั่งกิโลนะส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือหน้าวัดนะก็คือตรงนั้นคือแพที่ขายตรงริมถนนมิตรภาพนะ <laughs> ครับ หมานๆนะ <laughs> เออนี่ซื้อปลาไปกินเนาะ อ่า
นี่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 ของพี่แป๊ะ
เยอะมากเลยนะปลา อ่านี่กี่กิโลนี่ของพี่แป้นะ อ๋อใช่ใช่อย่างนี้
สามสิบแปด
อ๋อสามสิบแปดหักตะกร้าได้นะ โอ้ ต้องบอกว่าวันนี้นะ เห็นปลาเยอะจริงนะ <laughs> เยอะจริงๆเลย
อันนี้ช่องไหน
Only Thailand ครับ
เดี๋ยวตลอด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 คนกัน
ค่าคุ้มครอง
ค่าคุ้มครอง <laughs> มีแค่ค่าคุ้มครองอีกอ่ะ เออ
เหลือสามสิบหกครึ่ง
อ่า
ตลอดวางตัวเว้ย
เฮ้ยใช่ดิ ก็ตะกร้าไปเอาอีกที่ยังไม่หมดเนี่ย
แล้วนะฮะคือต้องเอาปลาไปที่หน้าวัดนะฮะไปวางตรงแผงนะปลาสดๆเลยนะ
เลือกเลยครับพี่พี่เลือกเลยครับตัวไหน ปลาสดๆเลยครับ
ไม่มีการเข้าฟิตนะนะคือออกจากน้ำก็ไปที่แผงเลยเนาะ
ไปที่แผงเลยครับไม่มีการแช่พิษไปนะครับ
อ่าไม่มีการแช่ฟิตนะคือสดๆเลยนะ
ครับผม ตอนนี้มาเลยครับสดๆพิกัดหน้าวัดเขาน้อยครับ
เออ ตาเนาะ <laughs> ไม่ได้ละครับ
โปรโมทครับโปรโมท
ไม่ต้องลงน้ำนะครับมาขายปลาข้างบนดีกว่า
<laughs> เออ
นี่ครับของแท้ครับ
ของแท้นะ
ของแท้ครับจากเขื่อนลำตะคองเลย
ใครอยากซื้อมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะ
แช่หมูปลาซิ่งครับแช่หมูปลาซิ่ง
อ่าเราขายทุกทุกทุกกรณีนะ โอ้โหหนักจริงนะ ยก เอิดโอ้โห แหมไม่ธรรมดานะไม่เห็นปลาเยอะขนาดนี้นะ
เราเล่นไงวะ
อืม โอ้เยอะจริงจังเลย ที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมณวันนี้ อืมแล้วก็ซื้อกันนะขายปลีกก็ขายหมดแล้วนะ
ช่างเลยครับขึ้นใหม่ทีเดียวเลย
อืมโหแล้ว ส่วนพี่เขาก็จะ ขนขึ้นรถนะฮะเอาไปวางตรงหน้าวัดนะคือปลาสดๆเลยนะไปซื้อได้ที่แผงเลยนะหน้าวัดเลยนะผมหน้าวัดเขาน้อยนะ โอ้ ดูสิ ครับอ่านี่ก็คือเขาก็จัดร้านนะที่เอาขึ้นมาจากท่าน้ำนะคือจุดพักตรงนี้ก็คือจุดที่ขายปลานะ นี่เลยครับโอ้โหตัวใหญ่มาก ก็มาได้เรื่อยๆนะต้องบอกว่าปีนี้เขาบอกว่าได้น้อยนะปกติปีที่แล้วเขาบอกวันหนึ่งได้สี่ห้าตันนะ แต่วันนี้วันหนึ่งวันนี้ตันหนึ่งก็น่าจะหลุดแล้วนะ เนี่ยฮะ หน้าวัดนะเดี๋ยวเราไปดูกันยาวๆนะครับเราจะไปที่ข้างล่างอีกทีนะครับผม